แชมเปี้ยนทีวีแชมเปี้ยน สนับสนุนโดยใหม่ป๊อกกี้อินมิลกี้ช็อกโกแลตและดาร์กช็อกโกแลตจากกูริโก ผู้นำทุกเทคโนโลยีภาพจากฟูจิฟิล์ม
ได้เวลาเผยโฉมเค้กสุดอลังการ
เย้ เป็นไงสุดยอดเลยเนาะ
สวยมากเลย สวยมาก
เป็นไง
เค้กคริสต์มาสสุดเซอร์ไพรส์สำหรับเด็กๆผู้หญิงทั้งหกคนในโรงเรียนอนุบาลชิ้นนี้มีชื่อว่าช็อกโกแลตจิวเวลรี่ เป็นที่ที่เต็มไปด้วยของโปรดของเด็กๆงดงามเหมือนกล่องอัญมณี ฐานด้านล่าง เต็มไปด้วยผลไม้สดๆที่เด็กๆล้วนชื่นชอบ
เป็นไงจ๊ะเป็นไงจ๊ะเป็นไงจ๊ะ
สวย มากเลย
ฮะ อ่ะอ่ะ
มีสตรอเบอรี่
เออมีสตรอเบอรี่ด้วยนะ
โอ้โหผมปลื้มใจมาก
เออมีเมลอนด้วย
ชอบจังเลย
และที่รอบๆฐานด้านนอก คือแป้งอบกรอบ ขนมฝรั่งเศสแบบดั้งเดิม และสิ่งที่อัดแน่นอยู่ข้างในนี้ก็คือ เค้กสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ที่ทุกคนชื่นชอบ เข้ากันได้ดีกับมูสช็อกโกแลต รสนุ่มละมุน และที่อยู่ด้านบน ก็คือเค้กกล่องอัญมณี ในมูสช็อกโกแลตลูกกลมๆนี้มีเซอร์ไพรส์จากแชมเปี้ยนโยโกงาวะซ่อนอยู่ด้วย ซอสบลูเบอรี่ที่ไหลเยิ้มชุ่มฉ่ำอยู่ข้างใน เหมือนกับทับทิมสีม่วงอันเลอค่า ที่เปล่งประกายงดงาม และที่อยู่ด้านบนก็คือ โรงเรียนอนุบาลทำจากไวท์ช็อกโกแลต ที่อยู่รอบๆชั้นล่างก็คือสัตว์น่ารักน่ารัก และมูสช็อกโกแลตสอดไส้บลูเบอรี่ซอส และโยโกงาวะก็ยังซ่อนลูกเล่นเอาไว้อีกด้วย เมื่อตัดเค้กออกมา จะเห็นรูปเนื้อเค้กข้างในเป็นรูปหัวใจ หนูน้อยทั้งหกคน เป็นนางเอกของปราสาทซินเดอเรลล่าหลังนี้ แม้จะมีกันอยู่เพียงแค่หกคน แต่ทุกคนก็รักใคร่สามัคคี happy happy มีรอยยิ้มร่วมกันทุกวัน และคนที่คอยดูแลอยู่ไม่ห่างก็คือ คุณครูมิยุกิผู้แสนใจดีนั่นเอง
สวยมากเลย หนูเป็นตัวนี้ดีกว่า
อ๋อละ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 
เอาตัวนี้
เอาและคนที่ยืนอยู่ข้างหลังคือใครเอ่ย ถูกต้องนะครับคุณครูมิยุกิ
และนี่ก็คือเค้กกล่องอัญมณีสุดเซอร์ไพรส์สำหรับเด็กๆทั้งหกคนค่ะ นอกจากนั้นโยโกงาวะยังมี big surprise อีกอย่างมาให้ด้วยนะคะ
คือเราให้เด็กๆเนี่ยวาดภาพมาให้ครับวางไว้ข้างหลังเค้กชิ้นนี้แหละครับคุณครูครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ดูสิครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โอ้โห ว้าว
และที่ซ่อนอยู่ด้านหลังก็คือภาพของคุณครูมิยุกิที่เด็กๆทั้งหกคนเคยวาดไว้ โยโกงาวะได้นำมาวาดตามแบบด้วยช็อกโกแลตค่ะ โรงเรียนอนุบาลและคุณครูมิยุกิที่เรารัก ความรักความอบอุ่นทั้งหมดนี้ล้อมรวมอยู่ในเค้กคริสต์มาสสุดหรู เป็น big surprise ที่เด็กๆและคุณครูจะไม่มีวันลืมเลยล่ะค่ะ
คุณครูคะคุณครูคะนี่ไงของหนูค่ะอันนี้ของหนูนะอันนี้ของหนูค่ะ
โอ้ โห
อันนี้ค่ะอันนี้หนูค่ะหนูชอบอันนี้
โอ้ยน่ารักมากเลยค่ะ
นี่ของหนูอันนี้
สูดน้ำลายไหลแล้วครับ
ขอบคุณมากเลย
น้ำตา
สวยมากเลย
ดีใจมากเลยค่ะ ขอบคุณนะ
น้ำตาไหล
ขอบคุณทุกๆคนนะจ๊ะขอบคุณโอ้น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะน่ารักจริงๆโอ้
นี่สวยมากเลยเห็นไหมนี่ก็สวยเห็นไหมล่ะของเราก็สวย
สวยมากเลยค่ะคุณครู น่ารักมากเลยทุกคนวาดเก่งมากเลยจ้า
เออ ใช่ครับ อืม
น่ารักจริงๆ
แล้วก็ถึงเวลากินเค้กกันแล้วล่ะค่ะ
มัมอ้ำอ้ำ
อร่อย
เป็นไงจ๊ะ
อร่อยมากเลยอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยเหรอจ๊ะ อืม เอ้ยเป็นไงจ๊ะ
อร่อยที่สุดเลยค่ะ
เออเหรอที่สุดเลยเหรอ
อร่อยอร่อยมากมากเลย อร่อย
ขอบใจนะจ๊ะ
อร่อยค่ะ
เป็นไงชื่นใจไหมครับ
ชื่นใจครับ
อร่อยอร่อยมาก
ทุกคนต่างก็ดีใจที่ได้กินเค้กอร่อยๆทั้งเด็กๆและคุณครูรวมทั้งคุณพ่อคุณแม่ต่างก็กินเค้กร่วมกันอย่างมีความสุขที่สุดเลยล่ะ และแล้วงานคริสต์มาสก็กำลังจะจบลงแล้ว ถึงเวลาจะต้องจากกันแล้วล่ะค่ะ
เออขอบคุณมากนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากนะ
มาก
เด็กๆทั้งหกก็มีเซอร์ไพรส์มาให้แชมเปี้ยนโยโกงาวะด้วยล่ะค่ะ
ขอบคุณมากนะ ขอบคุณมากเลย
คุณวาชิสึครับ
ครับ
เป็นยังไงครับ
เด็กๆได้กินเค้กคริสต์มาสที่สวยงามมากๆเลยครับอร่อยแล้วก็น่าประทับใจที่สุดงานนี้ต้องขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
เป็นไงจ้าหนูๆเค้กอร่อยไหมจ้า
อร่อยมากเลย
โอ้ชื่นใจแล้วเสร็จภารกิจแล้วพวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
ใครมีเรื่องให้ช่วยบอกมาเหล่าแชมเปี้ยนของเราพร้อมจะไปช่วยเหลือทุกท่านเลยค่ะ
โอ้โห
อืม เป็นภารกิจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้ม happy happy จริง
ประทับใจมากๆเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะภาพวาดของเด็กๆที่คุณโยโกงาว่าใช้ช็อกโกแลตวาดน่าทึ่งมากๆเลยนะคะ
ๆอืม
อยากให้คุณโยโกงา ทำเค้กแต่งงานให้ฉันมั่งจังเลยล่ะค่ะ
อุ้ย
จะทำได้หรือเปล่าคะ จะทำให้ไหมเนี่ย
แต่งงานเหรอ เอาละครับท่าน chairman ได้เวลาตัดสินแล้วละครับ เชิญครับ
ผมขอประกาศว่า
ทำเสียงหล่ออีก
ภารกิจนี้ ตะลึงสุดๆ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย
โอ้ ยิ่งกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแม่งานนี้สุดยอดจริง ทีวีแชมเปี้ยนจันทร์หน้า พบภารกิจสุดหินกับการแปลงโฉมเฟอร์นิเจอร์ เมื่อเฟอร์นิเจอร์สุดรักของคุณยายต้องถูกแปลงโฉมเป็นของใช้ของคุณหลาน หน้าตาจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามได้จันทร์หน้าจ้า
家具の驚くべき変貌ぶりに家族全員涙。
ทีวีแชมเปี้ยน